ค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 9 เมษายน 2568 นะคะทุกคนวันพุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 8 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 8 จะให้เด่นอยู่ที่ 0 และ 4 นะคะ รอบเช้ามา 5 8 4 2 3 เด่นมา 4 เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน แต่มาตัวกลับ 4 8 8 4 นะคะ เลขเด่นประจำวันมาทั้ง 8 และ 3 เลยรอบเช้า รอบบ่ายให้ 5 และ 3 มา 0 3 7 0 2 เด่นมา 3 คู่ 3 7บ่ได้จับให้พี่น้องจับแต่หา 7นะคะทุกคนจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องขาบ่ได้ซ้ำทุกคน เอาไปลุ้นต่อเนาะค่ะ วันที่ 9 วันที่ 9 นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ 4 และ 9 ทุกคน มาดูความน่าจะเป็น 4 7 7 4 4 3 3 4 4 4 4 8 8 4 4 5 5 4 4 2 2 4 9 4 4 9 9 9 9 3 3 9 9 7 7 9 9 8 8 9 9 2 2 9 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 3 ค่ะ 7 ค่ะ 7 4 4 7 7 9 9 7 7 0 0 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 8 8 7 3 ค่ะ 3 4 4 3 3 9 9 3 3 0 0 3 3 2 2 3 3 8 8 3 31 13 ทุกคน มาดูคู่ตัวเด่น 49 73 47 74 43 34 94 49 97 79 93 39 4 กับ 3 7 กับ 3 74 47 79 97 73 37 3 ค่ะ 34 43 39 93 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะทุกท่าน ทีนี้ เจจะพามาดูเลขเด่นประจำวัน วันนี้ติดจังๆนะคะ ทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน ตัวเดียวกันกับตัวเด่นนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่4กับ9ทุกคนสำหรับเลข4กับเลข9นี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันทุกคนรอบเช้าเหมือนกันเลยสิมาให้เฮาบอกพี่น้อง4 9มาดูค่ะคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน4 9กับ4 9 4 4 4 9 9 4นะคะทุกคนค่ะ ติดคู่ตัวเด่นติดเลขเด่นประจำวัน9ค่ะ94 49 99นะคะ ติดตัวเดียวกันพี่น้อง7กับ3และ4กับ9เป็น74 47 79 97ติดคู่ตัวเด่นทั้ง2คู่3ค่ะ34 43 39 93นะคะทุกท่านค่ะเป็นจังใดแน่พี่น้อง มักก็ตามต่อได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบก็ให้เดินผ่านคือจังหวะนั่นล่ะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ้ะเนาะ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 9 เมษายน 2568 วันพุธใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันๆสุขผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีจ้า